สบ,บายดีเมื่อนี้เฮ้าสีผ้ามาเบิ่งทางโดนเว่งจันวังเว่งอีเป็นเขตผู้สูงบ่อนเฮ้าสิไท่ยคลิปนี้เป็นเขตผู้สูงเขตผู้สูงมีเฮาสิเริไท่ายตั้งแต่อันเขตเมืองวังเว่งกายมานจุดออจุดเข้าเมืองวังเวี่งและวกับพิ้นละเบิดหิน ผู้หั่นละเฮาสีล้อท้ายมาแต่ผู้น้อยทัมอิดแล้วก็ไปเซอร์จุดอ้อจุดเข้าหรือว่าวงเวน้น้อวงเว้นเข้าของจุดบ้านทาเฮอร์หรือว่าบ้านบังฮี่ฮะนะมันมันอยู่บ้านบังฮี่จุดนั้นเฮาสีท้ายแต่นี่ไปหาจุดบ้านจุดอ้อจุดเข้าบ้านบังฮี่เป็นเอเลอร์อการติดตามเปน็นนักการเดิร์ เขตผู้สูงนี่หูซึกว่าเพิ่นเฮ็ดกันเจิญน,นีน่ง่าได้งาพเฮ็ดกันเจิญนะแล้วก็เขตนี้ก็เพิ่นได้ปลูก,นนะลก,กนนต้นไม้ต้นไม้กลางเครื่องทางคือคือคือสิจยอดกันระด้อแล้วลก็เฮ็ดโผโผนี่ก็คือสิแล้วแหละโผนี่ก็สำหรับทางโดนเส้นนี้นี่ นับตั้งแต่เว้งจันมโหดวังเวียงนีมีระยะทางมีความยาวความยาวาาของเส้นทางะนะหนึ่งร้อยกับเก้าลักมีป่ายอยู่น้อยหนึ่งอันความกว้างของอันเส้นทางนี่กักว้างอยู่สัาสามเมตรมีซี่สองจระจรแล้วก็มีไล่ท่ามีไล่ท่าแลวกับพื้นเฮ็ดโธอ้อมปิด ปิตายเลยนะบอเฮอเลี้ยวหากันได้บ่อนเลี้ยวก็เลี้ยวยู่บ่อนจุดอ้อจุดเข้าพนและบ่อนที่จะเลี้ยวได้นะยกตัวอย่างว่าเฮามาแต่เวี้ยงจันเลยเยอะอ้ออยู่บ่อนพ้นห้งนี่ก็หอดพ้นห้องที่แล้วจึงอ้อละกาอันมีอุโมงค์พร้อมทางโดนเส้นนี้มีอุโมงค์อยู่หนึ่งแห่ง อยู่อยู่โมงอุโมงไปยุผู้พระฮัน่นแถวเมืองคนโฮ่งฮะนะกายเมืองมากายเมืองคนโฮงมันน้อยหนึ่งละพอดีหอดอุโมงอุโมงผู้พระอุโมงผู้พระนี่กเพิ้นเจเป็นสองผู้ผู้เบื้องซ้ายได้แล้วก็ผู้เบื้องขวาผู้เบื้องซ้ายนี่ถ้าว่าเฮ้ามาจะเว่งจันละมันมันอยู่เบื้องซ้ายละพิ้นเจมีความยาวอยู่เปดร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรผู้เบื้องซ้ายนะ ลักษะหูเบื้องขวาและมีความยาวอยู่845เมตรแลวก็มีความกว้างมี10 10.5เมตร10เมตรกับ50เส้นนะนะนะความความเข้าอันนั้นนะความกว้างของอุโมงค์นะ10เมตรกับ50าเส้นแล้วก็มีความสูงอยู่5เมตรอุโมงค์นะสูง5เมตร ถ้าไปเฮ็ดแล้วนี่โอ้งามทางเส้นนี้นะยุเคเขตผู้สูงนี่แห้งงามยุ่เขตผู้สูงและกามั่นประหยัดเวลาประหยัดเวลาจากอันจาก,จากเวียงจันท์มาฮอดวังเวียงนี่น่าจะประมาณหนึ่งสโมงกับ30ีนาทีน่าจะพอดเอาแหลนลถนะนะหนึ่งสุโมงกับ3ามีน่าจะฮอด แล้วกับพิ้นเฮ็ดบอนพักลดดีไรเฮดบอนพักรถได้สองจุดโอ้อยู่นี่เพิ่นปูอย่างไรโอ้คนบกลาย่ลายนคุณนะเพิ่นกำลังปูปูกอกไม้ปูก,ก,กนะอก,กไม้กันเจิ้นฮะน้าคือซีเมนปูกอกไม้กันเจิ้น คุณก็มีไหโอ้งามงามวิวงามขนาดีเขตพูสำหรับทางอ้อทางเข้านี่มีมีอยู่บ้านนั่นหน้าซ่อนได้ทางอ้อทางเข้านะวงเวนอ้อวงเวนเข้านะแล้วก็มีอยู่บ้านนั่นคนโฮมเมืองคนโฮมทีน่นะ แล้วก็ยาบมากออยู่พี่อยู่บ้านโบบ้านบ้านสก,กามันมะีนฮะนะล้วก็มีอยู่เมืองหินเฮิบบนโมบ,บนเขานะแล้วก็บ้านทาเฮิหรือว่าบ้านวังฮีแล้วก็จะหอดพุนเลยเมืองวังเวียงพุนเลยมีเจ็ดจุดบนโมบ,บนเขาเตะเวียงจันทร์มาหอดวังเวียงนี่นะมีเจ็ดจุด งามง่ามิามเพิ่นเฮ็ดโหนอ้อมปิตตายมันเลยแล้วกามีบ่อนบอน่บอนเก็บเงินอยู่แปดบ่อนนะบ่อนเก็บเงินนะมีแปดบ่อนยกแต่ย่างว่าเฮาสีเข้ามาแล้วเพิ่นเก็บเงินก้อนแล้วเฮาจึงเฮอเข้าทางโดนนะถ้าว่าเข้าวัน เขาอยู่เว้งจันล่ะยกตัวอย่างว่าเฮาสิไปวังเวียงแล้วก็จ่ายบัานเดียวเลยได้จ่ายบัานเดียว62สิบสนจีบแล้วก็ยิ่งเงาไปเลยสิบอมีอันบ่นเก็บเงินคันต่างทางขนาดน่ะยกตัวอย่างว่าเฮาคิดโตบ่ได้ยกตัวอย่างว่าเฮาสิไปยบางเวียงผลคิดโตเพิ่นวันสิอ้ออยู่คนโฮองขนาดนะยกตัวอย่างว่าเฮาสิคิดโตแบบนั้นล่ะแท้จริงแล้วเฮาสิไปวังเวียงคือ ไปฮอดบางเบี้ยงเพิ่งกระโกรดอีไงถ้าว่าเข้า,าใจเงินแต่ฮอดพนโง่ฮั่นถ้าว่าเข้าไปฮอดบางเบี้ยงนี่กะเพิ่งได้เก็บเงินตื่มมนแล้ว <c oughs> อ้วงงามอะไเดี๋ยวนี้มันเป็นเขตผู้สูง แถวนี้กับพ้นนั่นท่านได้เฮ็ดกันเจิ้นแล้วแถวนี้นะท่านได้เฮ็ดกันเจิ้นทางเส้นนี้นี่ทางโดนเส้นนี้นี่มันสิตัดกับทางเลขเลขที่13เนอพร้อมได้ข้าขี่รถไปแล้วแป็นทางเลขที่13เนอแล้วอยู่อยู่หลุมทางโดนท่านนะนะตัดกับทางเลขที่13เนออยู่สองบ้อน และก,ตก,ลลลนนะกัตัดกับทางรถไฟทางรถไฟล้าจีนฮะนะสองบ่อนคือกันตัดกับทางรถไฟล้าจีนนะนี่เด็กบนเห็ดกันเจินนะง่ามโอ้ขัดอยูด้วยเหตุกันเจินเนี้ เขาเบิ้งยูนโทรศัพท์น้ำมันบงงามบอลเลอร์แต่เขามาเบิ้งนันโดยตาตัวอีกในงามแต่ถ้าได้คเนเฮ็ดกันเจินนะเขาเลียวไปเห็นบักไก่แลวคือตัวเป็นตาคาโลบักงามนะเดี๋ยวนี้กับคนเฮาดได้กันเจิน พนกู้กอกไม้ซื้อบางบอลนะพูกอกไม้ซื้อคือเราเห็นพลาดมาเมื่อกี้นี่ฮะแล้วบอลนั่นพนักงานพนกู้กอกไม้เซลเซียอันนั้นนะกู้กอกไม้ซื้อบางบอลบางบอลก็ได้เต็มเต็มเส้นจัลลจอนแล้วบางบอลก็บอลที่พนเฮ็ดแล้วเรียบร้อยขนาดนั้นะบอลที่พนโกดขึ้นแล้วก็บอลมันมันบวดรุ่งมันบอล มันบอลคึกเป็นคืนแล้วเพิ่นได้เต็มเช่นจราจรแล้วอน,น,นะบอลเลอร์มันยังมันดุ้งึ้นมันเป็นคืนแล้วเพิ่นได้โกดชอบไมมอีคกคือกันกบเัาเห็นฟานมาเมื่อคนนี้นะเพิ<ๆ>่นก็ได้คูดอ้อแล้วกับปู่ไม่อันนี้ก็ฮอดบอลอ้อบอลเขา้าบอลอ้อบอลเข้าบ้านานั่นหาเฮ้อแต่แท้จริงอะเป็นบ้านบ้านวังฮี่อันนี้ฮอดฮอน,นี้ฮอน,น,นี้แล้ว โอ,อดบนออดนโอ้บดนเขาวงเวีนโอ,อ้วงเวีน,นเข้านะวงเวีนโอ้วงเวีนเข้า้านท่าฮอสำหรับคลิปนี้ขอจบสำนีกก่อนเด้ขอขอครอบเจอหลายๆที่ส้มเติ้ต้นจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ขอครอบเจอ